ดาเมจแรงจนห้างแตก เพราะคู่จิ้นน้องใหม่สุดฮอตเจมีไนน์ นรวิชญ์ ฐิติเจริญรักษ์และโฟร์ท ณัฐวรรธน์ จิโรชน์ธิกุล เตรียมกิจกรรมสุดเอ็กซ์คลูซีฟระเบิดโมเมนต์เซอร์ไพรส์สุดฟิน สดใสเกินต้าน พร้อมเผยเคล็ดลับการดูแลตัวเองให้ดูดี พร้อมแท็กทีมเจษ เจษฎ์พิพัฒ ติละพรพัฒน์ ดาวพิมพ์ทองวชิราคม และมายด์ ณภศศิ สุรวรรณในงาน EVEANDBOY The Prestige of Beauty สองพันยี่สิบสาม The World Class Luxurious Brand and Fragrance มหกรรมรวมเพรสทีจแบรนด์ทั้งเมคอัพสกินแคร์ ผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมและน้ำหอมระดับ World Class สุดอลังการกว่า เจ็ดสิบ แบรนด์รวมผลิตภัณฑ์กว่า สามพันห้าร้อย รายการตอบโจทย์ทุกความต้องการการันตีสินค้าของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Global Official Partner ในวันพุธที่วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ EVEANDBOY The Underground ชั้น แอล จี ศูนย์การค้าสยามสแควร์วัน สามารถเลือกซื้อสินค้าได้ที่ EVEANDBOY ทุกสาขาและช็อปออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีฟแอนด์บอย ดอท คอม Lazada และ Shopee หรือติดตามกิจกรรมพิเศษจาก EVEANDBOY ได้ทาง Facebook Instagram และ TikTok EVEANDBOY